ชัดเจนแล้วหรือยัง
ชัดเจนแล้ว
ชัดเจนหรือไม่ชัดเจน
ชัดเจน
ชัดเจนแล้วนะ ทำเองได้ไหมถ้าไม่นำเนี่ยทำเองได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ
ฮะ
พระอาจารย์นะพอพระอาจารย์นำไปสักพักหนึ่งพอพระอาจารย์หยุด หนูจะนิ่งไปเลยลืมพอที่ลาต่อเสร็จแล้วพอนึกได้ก็ กลับมา
พยายามตอนไม่นำพยายามทำเองให้ได้นะ วิธีทำเองถ้ามันไม่ได้ก็ใส่ใจ ให้มันชัดเจนแต่ละส่วน เอาศีรษะอย่างเดียวให้มันชัดเจนพอมันชัดเจนมันทำได้ที่ศีรษะแล้วก็ย้ายไปแขนสองข้างให้มันได้ จนกระทั่งแขนสองข้างได้ก็ย้ายไปลำตัว พอลำตัวนั่นได้ด้านหลังด้านข้างได้ก็ย้ายไปขาซ้ายขาขวา ทำให้มันง่ายถ้ามันไม่ได้ก็เอาแค่ศีรษะอย่างเดียวแล้วข้างหน้าข้างบนข้างหลังข้างข้างข้างซ้ายข้างขวารอบคอ แล้วก็ซ้ำอยู่นั่นแหละหลายๆเที่ยว พอมันได้แล้วก็ขยับ ไปส่วนแขนส่วนไหล่ส่วนแขน พอได้ชัดเจนก็ขยับไปส่วนลำตัว แล้วก็ขยับไปส่วนขาอีกขยับ ได้แล้วก็ลองมองตั้งแต่ศีรษะแล้วก็ไปตามลำดับ ไปเรื่อยๆ
มันชอบมาอยู่ที่ลมหายใจกระทบ จมูก แล้ว
พยายามดิพยายามออกจากลมให้ได้ <coughs> เราดูลมมานานมันเลยติดอยู่ อารมณ์กรรมฐานมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรายึดติด เจริญวิปัสสนาเนี่ยเน้นใส่ใจอารมณ์ทุกอารมณ์
อืม
เจริญสมถะเน้นเอาอารมณ์อย่างเดียว จิตมันจะเกาะอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียวนั่นคือสมถะแต่วิปัสสนาเนี่ยเน้นเอาทุกอารมณ์ที่มันปรากฏ มันมาปรากฏ ทางตาก็ ใส่ใจทางตามาปรากฏทางหูก็ใส่ใจทางหู มาปรากฏทางจมูกใส่ใจทางจมูกมาปรากฏทางลิ้นใส่ใจทางลิ้น มาปรากฏทางร่างกายใส่ใจทางร่างกาย ให้ดูไปทั่วร่างกายเนี่ยมันจะได้สลายตัวยึดติด ตัวยึดติดที่มันเกาะติดกับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียวเนี่ย มัน จะคลายตัวยึดติด จิตมันไม่ยอมให้ไม่ให้มันอยู่กับที่ใบหน้าไปกระหม่อมไปท้ายทอยไปศีรษะซีกซ้ายซีกขวาไปลำตัวเนี่ยพอมันย้ายไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไม่ไปติดกับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนะ และเป้าหมายจริงๆก็คือ เอาสิ่งที่ปรากฏ จิตกับอารมณ์ของจิตปรากฏเกี่ยวข้องกัน ทางใดทางหนึ่ง เรา สามารถโยนิโสได้ทันที มีอาการปรากฏโยนิโสอาการปรากฏได้ทันที มีอาการปรากฏรับรู้อาการปรากฏนั้นได้ทันทีเรียกว่าโยนิโสมันแล้วนะ มีสิ่งมากระทบรับรู้สิ่งที่มากระทบได้ นั้นได้โยนิโสมันแล้ว ไอ้ตัวเฝ้ามองดูเนี่ย มันไปเห็นแล้วนะใช้ได้แล้ว มันก็จะไปเห็นในสิ่งสี่สิ่งหนึ่งอาการ มีอาการหนึ่งอาการใดปรากฏมองเห็น เห็นด้วยโยนิโส มีอะไรกระทบมองเห็นเห็นด้วยโยนิโสมีความรู้สึกเกิดขึ้นจากการกระทบมองเห็นเห็นด้วยโยนิโส มีใจคิดได้มองเห็นได้รับรู้มันเนี่ยเห็นด้วยโยนิโส ถ้ารับรู้มันได้ก็คือโยนิโสมันแล้ว
รับรู้ สมมติถ้ามันแบบมันนิ่งไปแล้วแล้วมันรับรู้ด้วยเสียงแอร์ความเย็นมากระทบอย่างนี้ได้ไหมคะ แต่ว่า
เคลื่อนจิตไปทั่วตัว
ไม่ได้
พอมันนิ่งเกินไปมันจะไม่โยนิโสแล้ว
อืม
ตัวนิ่งเกินไป เจริญวิปัสสนา สมาธิก็เป็นอุปสรรค เพราะสมาธิเกิดมันไม่ยอมรับรู้ตัวอื่น จิตมันไม่ยอมโคจรไป ตัวใส่ใจอ่ะมันไม่ยอมไปรับรู้ตัวอื่น
แต่ทำไมเวลาเรา เดินนะคะ เราเดินมันเหมือนมันรับรู้หมดเลย มันจะง่าย
นั่นแหละมันต้องรับรู้หมดอย่างนั้นแหละ
แต่ว่าพอมานั่งมันเหมือนพระอาจารย์พูดนะคะแบบเราอาจจะติด
นั่นนะคือ รับรู้ได้เหมือนตอนเดินอ่ะ
นะคะ
<coughs> ที่ต้องเคลื่อนจิตไปทั่วตัวก็เพื่อจะให้มันเหมือนกับการเดิน
แต่มันไม่ง่ายเหมือนการเดิน
นั่งอยู่ก็ไปรับรู้ได้ทั่วตัวมันมีอะไรเกิดขึ้นรับรู้หมดนั่นนะ
ขอโอกาสพระอาจารย์ตอนนี้อย่างเวลาที่นั่ง ตอนนี้เดินเนี่ยค่ะอาจารย์มันเกร็งก็น้อยลง แต่ว่าเวลาเดินอาการเกร็งมันจะน้อยลง
ฮะ
เมื่อก่อนจะเกร็ง จับ จับ แต่เวลาพอเรานั่งปั๊บเนี่ยอย่างเมื่อเช้าการฝึกมันมีความรู้สึกว่า มันปวดมัน นี้ต้องแก้อย่างไรคะพระอาจารย์ คล้ายๆแบบเดินแล้วแบบเฮ้ยมันต้องขยับตัว
ก็ว่าเปลี่ยนท่าทางใหม่ลองค่อยๆขยับเปลี่ยนท่าทางใหม่
ไม่จำเป็นต้องนั่งตลอดใช้ท่านั้นตลอด
เปลี่ยนท่าใหม่ มันอยู่ท่าใดท่าหนึ่งนานเกินไปมันทำให้เกร็งก็เปลี่ยนท่าทันทีเลย ต้องไม่เกร็งนะต้องไม่เกร็ง คือเกร็งยังใช้ไม่ได้ต้องเกร็งแล้วต้องแก้เลย บางทีเรานั่งท่าใดท่าหนึ่งมันเกร็งก็ต้องเปลี่ยนท่าเลยถ้าอย่างนี้เกร็งก็ปล่อยมือไปเลยปล่อยไปเลย
ไม่จำเป็นต้องวาง
ตรงไหนก็ได้ปล่อยมันไปเลยให้มันไม่เกร็งเปลี่ยนท่าให้มันไม่เกร็ง
อาจารย์ครับถ้ามีปีติเกิดขึ้นนี่แปลว่าผิดวิธีหรือว่ามันมีโอกาสเกิดได้
ไม่ได้ผิดเลยปิติเกิดปิติเกิดก็เป็นสภาวธรรมตัวหนึ่งก็โยนิโสไง ทุกอย่างมีเกิดขึ้นเรารับรู้มันเลย ใช้โยนิโสมองดูมันเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิด ปิติเกิดมันก็เป็นตัว ธรรมานุปัสสนาโยนิโสปิติเรียกว่าธรรมานุปัสสนา โยนิโสความรู้สึกรู้สึกปีติรู้สึกอิ่มใจนั่นน่ะมันมีเรามองเท่านั้นเอง ทุกอย่างในสิ่งสี่สิ่งเนี่ยมันมีเรามอง มีอาการ ให้ใจรู้ มันมีอะไรมาให้ใจรู้เรามองมันเท่านั้นเนี่ย จับเคล็ดลับไว้ง่ายๆมันจะเป็นอะไรแล้วแต่อาการมาให้ใจรู้ เรามองมัน ด้วยโยนิโส มีสิ่งมากระทบให้ใจรู้เรามองมัน มีความรู้สึกกระทบเรามองมัน มองความรู้สึก มีใจคิด เรามองมันเท่านั้นเองเรามีหน้าที่เฝ้ามองมันมองด้วยโยนิโสมนสิการมองเท่านั้นเองนี่คือถูกต้องเลย อะไรเกิดขึ้นทั้งทางกายทางกายทาง ใจมองมันหมดนี่เราเน้นเอาทางกายกับทางใจมันยังมีทางตาทางหูทางจมูก ทางลิ้น แต่ได้ทางกายกับทางใจตรงนั้นมันจะไปเห็นมันเองนะ ทางตา ทางหูทางจมูกเห็นแล้วมันไปเห็นมันเอง ได้แค่สองทางก็พอทางกายกับทางใจ เน้น
อ๋อค่ะตัวโยนิโสกับผู้รู้นี่ตัวเดียวกันไหมคะ
คนละตัวกัน
คนละตัว
ผู้รู้นั้นเป็นกุศลก็ได้อกุศลก็ได้อัพยากตะก็ได้
ใช่ค่ะ
แต่ตัวโยนิโสเป็นกุศลอย่างเดียว
มันจะเป็น
เมื่อวานก็บอกแล้วเนี่ย จิตรับรู้ กับโยนิโสเนี่ยมันคนละตัวกัน
อืม
จิตรับรู้จิตรู้สึกเนี่ยมันเกิดมันเองโดยธรรมชาติมีรูปกระทบตามันรับรู้นั่นคือจิตผู้รู้ มีเสียงกระทบหูมันรับรู้นั่นคือจิตผู้รู้มีกลิ่นกระทบจมูกมันรับรู้นั่นคือผู้รู้ มีรสกระทบลิ้นมันรับรู้นั่นคือผู้รู้มีเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงกระทบกาย รับรู้เนี่ยนั่นคือผู้รู้ แล้วก็จิตนึกคิดนั่นคือผู้รู้ เมื่อมีตัวผู้รู้เกิดขึ้นโยนิโส มองดูมันเท่านั้นแหละ
เพราะฉะนั้นตัวที่มันตั้งเด่นดวงที่คอยมองคอยมองคือ มองนี่คือตัวโยนิโส
ตัวตั้งใจมองเนี่ยคือโยนิโสหมด เฝ้ามองการก้าวการเคลื่อนมองด้วยโยนิโส เฝ้ามองดูสิ่งสี่สิ่งที่มันจะปรากฏแก่เราสี่ประการนั้นน่ะนั่นคือโยนิโส โยนิโสมีหน้าที่เฝ้ามองสิ่งสี่สิ่ง สิ่งที่หนึ่งคืออาการ สิ่งที่สองคือ สิ่งที่มากระทบกาย สิ่งที่สามคือความรู้สึกในสิ่งที่มากระทบกาย สิ่งที่สี่คือใจคิดมองด้วยโยนิโส ใช้โยนิโสเฝ้ามองดู มีไหมไม่มีก็จะพอแล้ว อีกอยากเหลือชุดหนึ่งเดี๋ยวก็ไม่ทัน
เดี๋ยวจะไม่ทัน
จะหมดไม่ทัน